หลังจากที่ Honda ได้มีการเปิดตัวรุ่น RC213V-S รถแข่ง MotoGP เวอร์ชันถนนนะครับที่งาน EICMA Show 2014 และก็ตามมาด้วยการเปิดตัวที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ 2015 นะครับปลายเดือนมีนาคม 2558 ที่ผ่านมา จากนั้น Honda ได้มีการเปิดให้จับจองกันอย่างเป็นทางการนะครับจำนวน 213 คันตามชื่อรุ่นรถ และวันนี้ครับ ปลายปีที่ผ่านมา Honda ได้ทำพิธีส่งมอบกุญแจรถครั้งแรกครับกับ RC213V-S ให้กับมิสเตอร์จอห์นบาวผู้ที่ได้จับจองเป็นคนแรกของสหราชอาณาจักรครับมิสเตอร์จอห์นบาวมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากกับ RC213V-S คันนี้ นี่คือภาพของการบันทึกประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของ Honda กับ RC213V-S ที่มีการพัฒนาต่อยอดมาจากรถแข่ง MotoGP Number Plate ที่ขึ้นอยู่ตรงแผงคอก็คือ 002 เป็นคันที่ 2 ครับ ส่วนคันแรกนั้นอยู่ที่ Honda Collection Hall พิพิธภัณฑ์ Honda ที่ญี่ปุ่นสำหรับ RC213V-S นี้นะครับ ถ้าเป็นสเปค standard อยู่ที่ 159 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที ส่วนเวอร์ชันพิเศษเพิ่มชุด kit เข้าไปแล้วจะมีพลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 215 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับรถแข่ง MotoGP ที่ใช้แข่งขันนะครับของ Marc Marquez นั้นจะเห็นว่ามีแรงม้าที่มากกว่าถึง 250 แรงม้า ดังนั้นนะครับนี่คือรถแข่ง MotoGP เวอร์ชันถนนที่สามารถขับขี่ได้ มีไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย รวมถึงกระจกส่องหลัง โดย Honda วางราคาไว้ที่ 188,000 ยูโร หรือ 184,000 US ดอลลาร์ โดย Honda ในเมืองไทยนั้นได้มีการสั่งรถ RC213V-S เข้ามาจำนวนไม่เกิน 5 คัน โดยมีผู้สั่งจองเรียบร้อยแล้วในขณะนี้ต้องถือว่าจะมีเพียงแค่ไม่เกิน 5 คนเท่านั้น ในเมืองไทยของเราที่จะเป็นเจ้าของ RC213V-S คันนี้ ในราคาคันละ 8 ล้านบาทครับ